กฎหมายจราจรใหม่เพิ่มโทษแว้นซิ่งแข่งรถในทาง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาพูดคุยใน ในเรื่องของกฎหมายจราจรฉบับใหม่นะครับ มีผลบังคับใช้ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกี่ยวกับเรื่องของการแข่งรถในทางนะครับ โดยกฎหมายกำหนดเอาไว้นะครับว่าการรวมกลุ่มมั่วสุมในทางหรือสาธารณสถานใกล้ทาง ด้วยรถตั้งแต่ ห้า คันขึ้นไป ถือว่าพยายามแข่งรถในทาง หากมีเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งดังนี้ นัดหมายเพื่อแข่งรถกันมาก่อน หรือรถดัดแปลงปรับแต่งมีสภาพไม่ถูกต้องตามกฎหมาย หรือมีพฤติการอย่างหนึ่งอย่างใด อันแสดงให้เห็นว่าจะทำการแข่งรถในทาง ก็จะมีโทษสองในสามของความผิดฐานแข่งรถในทางนะครับ การแข่งรถในทางเนี่ยมีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือน หรือปรับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ผู้จัดโฆษณาประกาศชักชวนแข่งรถ มีโทษจำคุกไม่เกินหกเดือน หรือปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ร้านรับแต่งรถ เมื่อรถคันนั้นถูกนำไปใช้แข่งรถในทาง ต้องรับโทษในฐานะผู้สนับสนุน มีโทษ สองในสาม ของความผิดฐานแข่งรถในทาง การแข่งรถในทางมีโทษจำคุกไม่เกิน สาม เดือน หรือปรับ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ก็จะมีผล เริ่มตั้งแต่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับ